มาดูแส้กันครับ แส้สองเส้นความเหมือนที่แตกต่าง ฝั่งนี้เป็นพันเกลียว อีกฝั่งนี้เป็นแส้ไซส์ S ครับ ความยาวถ้าเปรียบเทียบความแตกต่างก็คือ 1 ที่เห็นก็คือลายจะต่างกัน ลายพันเกลียวจะกลมๆนะครับ ลายจะเป็นแบบนี้ ส่วน S มาตรฐานก็จะเป็นเหลี่ยมๆลงมาหน่อยนิดนึง ส่วนความยาวเมื่อวัดดูแล้วก็ในส่วนของพันเกลียวจะสั้นกว่า ประมาณ1.90 เมตรถึง 2 เมตรประมาณนี้ครับ ส่วนน้ำหนักพันเกลียวจะหนักกว่า น้ำหนักของตัวแส้เนาะมันจะหนักกว่าหน่วงกว่า ส่วนมาฟังมาดูที่เสียงนะครับ เสียงฟาดถ้าเป็นคนคนเดียวกันฟาดพันเกลียวก็จะดังกว่านิดหน่อยแต่ก็แล้วแต่ชอบครับลองเลือกดูไปฟาดแส้กันเส้นแรกเลยครับ พันเกลียวหลงสเต็ปพันเกลียวเส้นแรกครับพันเกลียวเส้นต่อไปไซส์ S แรงแล้วลองเล่นดูครับแส้สวยๆสไตล์แส้เชือกคาวบอยเลือกสีได้สัญลักษณ์ทางด้วยใจ อยากให้คนไทยแข็งแรงครับ บ๊ายบาย